วัดพระธรรมกายเป็นหนึ่งในวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทย และก็เป็นหนึ่งในวัดที่มีข้อถกเถียงและข้อครหามากที่สุดเช่นกัน โดยเฉพาะในแง่ของการเงิน การสอน และการบริหารจัดการ วัดแห่งนี้มีประวัติศาสตร์และระบบการจัดการที่ไม่เหมือนวัดทั่วไป และมีข้อกล่าวหาหลายประการ ที่สังคมไทยตั้งคำถามมายาวนาน ต่อไปนี้คือข้อกล่าวหาและกลโกงที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งมีทั้งที่ได้รับการพิสูจน์ในระดับหนึ่ง และบางส่วนก็ยังเป็นข้อถกเถียง รูป หนึ่ง การระดมทรัพย์ผ่านบุญแบบมีระดับ วัดธรรมกายถูกกล่าวหาว่าใช้แนวคิดว่า ยิ่งถวายมาก ยิ่งได้บุญมาก โดยมีการจัดทำรายการระดับผู้บริจาค เช่น ผู้ถวาย หนึ่ง ล้านบาท ได้เป็นเศรษฐีผู้สร้างบารมี ถวาย สิบ ล้านบาท ได้รับเกียรติพิเศษ รวมถึงที่นั่งพิเศษในพิธี หรือมีรูปปั้นประจำตัวในเจดีย์ ข้อวิจารณ์ ขัดต่อหลักพุทธศาสนาแบบดั้งเดิม ที่เน้นเจตนา ไม่ใช่จำนวนทรัพย์ รูป สอง โครงการเชิญชวนทำบุญที่กดดันทางสังคม มีการส่งต่อข้อความและคลิปวิดีโอที่ปรากฏพระภิกษุ หรือลูกศิษย์ธรรมกายไปตามบ้าน เพื่อเชิญชวนทำบุญ บางกรณีมีการตีตราว่า ใครไม่ทำบุญ ถือว่าไม่ร่วมสร้างบารมี หรือทำให้ครอบครัวไม่มีบุญ ข้อวิจารณ์ ลักษณะนี้คล้ายการบีบบังคับทางอ้อม และผิดจากหลักอนุปุพพิกถาของพระพุทธเจ้า รูป สาม การบริหารเงินบริจาคแบบไม่โปร่งใส วัดธรรมกายมีทรัพย์สินหลายพันล้านบาท แต่ไม่มีรายงานเปิดเผยอย่างโปร่งใสต่อสาธารณชน และเคยมีกรณีโยงกับคดีเงินสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งพระธรรมชโยถูกกล่าวหาว่า รับเช็คบริจาคหลายร้อยล้านบาท จากผู้ต้องหาในคดีนั้น รูป สี่ หลักคำสอนที่ถูกกล่าวหาว่าผิดเพี้ยน เช่น การสอนเรื่องดวงธรรม หรือธรรมจักรภายในที่ไม่พบในพระไตรปิฎก แนวคิดนิพพานมีตัวตน หรือนิพพานคือภายใน ซึ่งถูกวิพากษ์ว่าเบี่ยงเบนจากพระพุทธพจน์ การอ้างว่าสามารถเห็นพระธรรมกายด้วยการนั่งสมาธิ ซึ่งบางฝ่ายมองว่าเป็นการหลอกลวง หรือขายจินตนาการ รูป ห้า การใช้สื่อโฆษณาทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง ธรรมกายมีการใช้สื่ออย่างเป็นระบบ เช่น ดี เอ็ม ซี ช่องธรรมะ สร้างภาพลักษณ์องค์กรศาสนาที่ทันสมัย และเน้นอิทธิฤทธิ์หรือปาฏิหาริย์ บางคลิปใช้เทคนิค ซี จี แสดงภาพสวรรค์ นรก หรือโลกหลังความตาย เพื่อชักชวนให้คนบริจาคหรือร่วมพิธี รูป หก โครงการฝึกสมาธิและรีครูทเข้าระบบ วัดธรรมกายมีการจัดอบรมเข้มข้นให้วัยรุ่นและนักศึกษา โดยเฉพาะผ่านโครงการต่างๆ เช่น ยุวพุทธ ค่ายธรรมะฤดูร้อน กิจกรรมต่างประเทศ สหรัฐ ยุโรป ญี่ปุ่น หลายคนวิจารณ์ว่าโครงการเหล่านี้เน้นการปลูกฝังความเชื่อเฉพาะรูปแบบของวัด รูป เจ็ด การใช้เครือข่ายกฎหมายและความล่าช้าในกระบวนการ กรณีการออกหมายจับพระธรรมชโย ล่าช้าและล้มเหลวหลายครั้ง วัดปฏิเสธการให้พระเข้ามอบตัว โดยอ้างเหตุผลทางสุขภาพ และจัดมวลชนปกป้อง หลายฝ่ายมองว่าเป็นการใช้มวลชนคุ้มกัน และไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรม สรุป วัดธรรมกายถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากจากพระ นักวิชาการและประชาชน ว่าใช้ระบบศาสนา เพื่อผลประโยชน์ในเชิงธุรกิจและอิทธิพล แม้จะยังมีผู้ศรัทธาจำนวนมาก และยังไม่มีการตัดสินถึงความผิดแน่ชัดในบางคดี แต่ข้อวิจารณ์และข้อครหายังคงสะสมอยู่เรื่อยๆ